สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการสำคัญนะครับสำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะครับ มีอยู่หนึ่งเรื่องนะครับที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็อาจจะหมายความรวมถึงนะครับผู้ที่กำลังจะได้รับทราบผลการยื่นอุทธรณ์นะครับ ซึ่งจะมีการประกาศผลการยื่นอุทธรณ์เนี่ยในเดือนมิถุนายนนี้ก็คือวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีข่าวสำคัญเกี่ยวกับทุกท่านนะครับที่ลงทะเบียนผ่านแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับ แล้วอาจจะหมายรวมถึงผู้ที่เพิ่งจะผ่านสิทธิ์เมื่อเดือนที่แล้วเดือนพฤษภาคมนะครับ ที่เป็นกลุ่มของเกษตรกรนะครับ รวมกับผู้ที่กำลังจะผ่านการอุทธรณ์ในเดือนนี้นะครับ ในเรื่องของวันเวลาในการที่จะสามารถไปยืนยันตัวตนได้นั้น ก็ต้องขอแจ้งว่าจริงๆแล้วไม่มีวันหมดอายุนะครับ ยังสามารถยืนยันตัวตนได้เรื่อยๆ เพียงแต่ว่าในเดือนนี้ครับ ถ้าหากว่าท่านใดนะครับ ยืนยันตัวตนไม่ทันนะครับ วันที่ที่กำหนดนี้นะครับ จะทำให้ท่านนะครับ เสียสิทธิ์ที่จะได้รับการได้รับวงเงินย้อนหลังนะครับ โดยมีความแตกต่างของจำนวนเงินนะครับ ระหว่าง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านยืนยันตัวตนไม่ทันวันที่กำหนดเนี่ยท่านจะเสียสิทธิ์นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นได้รับเพียงวงเงิน สามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจร่วมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของกระบวนการทั้งหมดในเดือนมิถุนายนนี้พร้อมๆกันเลยครับ และนี่ก็คือแผนผังนะครับ วันเวลาในการยืนยันตัวตนในเดือนมิถุนายนกันนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ สาม กลุ่มด้วยกันนะครับ ที่จำเป็นนะครับ จะต้องยืนยันตัวตนภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับกลุ่มแรกครับก็คือบุคคลทั่วไปนะครับ ที่อาจจะได้รับทราบผลนะครับ ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ ว่าท่านได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แต่ว่าท่านยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนนะครับ กลุ่มที่สองครับก็คือกลุ่มของเกษตรกรนะครับ ที่เพิ่งจะผ่านสิทธิ์เมื่อช่วงต้นเดือนที่แล้วต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับ และกลุ่มที่สาม กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มของผู้ที่ยื่นอุทธรณ์สวัสดิการแห่งรัฐไปนะครับและการประกาศผลการยื่นอุทธรณ์นะครับ ก็ต้องขอแจ้งว่าจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็คือในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งช่องทางการฟังผลนั้นก็สามารถฟังผลได้ที่เว็บไซต์ที่ใช้ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ หรือจะตรวจสอบผลได้ที่หน่วยลงทะเบียนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยธกสออมสินคลังจังหวัดนะครับ ที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครสำนักงานเมืองพัทยานะครับ สามารถตรวจสอบผลได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับซึ่งทั้งสามกลุ่มนี้ครับก็หมายความว่าท่านจะต้องไปยืนยันตัวตนนะครับ แต่ถ้าถามว่าสามารถยืนยันตัวตนได้ถึงเมื่อไหร่คำตอบก็คือว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีหมดเขตครับ ยังยืนยันตัวตนได้เรื่อยๆนะครับ เพียงแต่ว่าในเดือนนี้ครับจะมีความต่างก็คือว่าในสามกลุ่มนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านไปยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ครับ จะทำให้ท่านนะครับสามารถที่จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ทันในวันที่หนึ่งของเดือนถัดไปก็คือในวันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมซึ่งวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับท่านก็จะได้รับสิทธิ์เงินซื้อของร้านธงฟ้านะครับของเดือนกรกฎาคมเนี่ยสามร้อยบาทไว้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วและยังมีเงินตกเบิกย้อนหลังครับให้สูงสุดก็คือสามเดือนย้อนตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนายนนะครับทำให้ท่านจะได้รับสิทธิ์นะครับวงเงินของเดือนกรกฎาคมสามร้อยและวงเงินย้อนหลังอีกสามเดือนเดือนละสามร้อยเป็นเก้าร้อยเมื่อบวกกับวงเงินของเดือนกรกฎาคมนะครับก็จะได้รวมทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยนี่คือวงเงินสะสมสูงสุดนะครับที่โครงการจะมีการจ่ายให้นะครับ และจุดสำคัญครับแต่ถ้าหากว่าท่านใดไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ทันภายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ครับเช่นท่านยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไปครับจริงๆแล้วท่านก็จะไม่เสียสิทธิ์นะครับเพียงแต่ว่าท่านจะไม่ได้เริ่มใช้สิทธิ์ในเดือนกรกฎาคมครับท่านจะได้เริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่หนึ่งสิงหาคมเลยนะครับและที่สำคัญครับท่านจะไม่ได้รับเงินตกเบิกย้อนหลังแล้วนะครับท่านจะได้เฉพาะเงินของเดือนสิงหาคมเลยก็คือได้รับเพียงสามร้อยบาทเท่านั้นฉะนั้นจะเห็นได้ว่าคนสองกลุ่มครับ ระหว่างกลุ่มที่ยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนกับกลุ่มที่ยืนยันตัวตนหลังวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนครับจะได้รับเงินต่างกันนะครับถึง เก้าร้อย บาทเลยนะครับโดยผู้ที่ยืนยันตัวตนทันภายในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยจะได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่ถ้าหากว่ายืนยันตัวตนไม่ทันภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับถึงแม้ว่าจะไม่เสียสิทธิ์ก็ตามครับแต่ท่านจะได้รับเงินเพียงสามร้อยบาทเท่านั้นฉะนั้นก็ต้องขอแจ้งแล้วก็ฝากแชร์นะครับคลิปนี้ด้วยนะครับว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับการที่ท่านยืนยันตัวตนในวันไหนมันมีผลที่จะทำให้ได้รับเงินในจำนวนที่แตกต่างกันมากเลยนะครับฉะนั้นก็ขอแจ้งสำหรับกลุ่มของผู้ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนแล้วก็กลุ่มของผู้ที่รอฟังผลการยื่นอุทธรณ์ในเดือนนี้ด้วยนะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะได้นำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ